สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวปีมะเส็งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำปี 2567 ของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็กนั่นเองนะคะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เดี๋ยวเราจะมีคลิปที่แยกตามลัคนาราศีให้อีกต่างหาก อันนี้เอาตามปีนักษัตรก่อนเนาะ ภาพรวมตลอดทั้งปีนะคะ 3 ใบจากไพ่พรหมยาน ชาวปีมะเส็งจะมีวิถีชีวิตเป็นไปในทิศทางแนวโน้มแบบใดบ้าง ขอไพ่3ใบนะคะ ให้กับชาวปีมะเส็งค่ะ โอ้ได้ไพ่กามเทพแหละ ได้ไพ่กามเทพ ชะรอยจะเจอเนื้อคู่ ส่วนใครที่มีคู่แล้วถือว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่สร้างคู่สมมากๆนะคะ เบญจกัลยาณี อีกหนึ่งใบค่ะ ได้ไพ่สัจธรรม ถ้าในแง่การเงินก่อน ในแง่การเงินเนี่ยจะหวังให้ร่ำรวยแบบว่า อลังการอะไรแบบนั้นมันก็เป็นไปได้ยากนะคะ แต่ว่าไม่ขัดสน คุณจะมีกินมีใช้ตลอดทั้งปี ชีวิตสุขสบาย หน้าที่การงานก็ราบรื่นอะไรอย่างเนี้ย แต่คราวนี้ไพ่ใบนี้มาเนี่ยเป็นไพ่เตือน เป็นไพ่เตือนสติเราให้ดำรงชีวิตอย่างไม่ประมาท เหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเกิดแก่เจ็บตาย ความสุขความทุกข์ล้วนแต่เป็นสัจธรรมที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเผชิญแล้วต้องทำใจยอมรับและเข้มแข็งอยู่กับมันให้ได้ แล้วก็เดินหน้าต่อไปให้ได้นะคะ ทุกสุขอยู่กับเราไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อันนี้คือความหมายของไพ่ใบนี้ ทีนี้อีกความหมายหนึ่งท่านอาจจะมีโอกาสได้ไปเข้าร่วมงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับศาสนา งานบวชงานบุญอะไรทำนองนั้น หรือบางคนอาจจะมีหรือบางคนอาจจะรู้สึก ใฝ่ทางธรรมมากขึ้น รู้สึกศรัทธากับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ มุ่งเสาะแสวงหาความรู้ไปในทิศทาง เขาเรียกอะไรอะทางสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การงานราบรื่นดี ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบรัก คนมีคู่แล้วความรักราบรื่น ก็ถือว่าเป็นคู่แท้กันไปจนแก่จนเฒ่าอะนะคะประมาณนั้น โดยรวมถือว่าราบรื่นชีวิตมีความสุขนะ ทีนี้เรามาดู แยกย่อยออกเป็นทีละเดือนนะคะ แยกย่อยออกเป็นทีละเดือน แป๊บนึงนะคะ ขอดูเดือนกุมภา ขอดูเดือนมกราก่อน วันนี้วันที่23แล้วเนอะ วันนี้วันที่23แล้ว แต่ก็ยังอยากดูเพราะว่า มันก็ยังอยู่ในมกราอยู่เนาะ ช่วงมกราคมคุณทำงานหนัก คุณมีภาระรับผิดชอบหนัก ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกร ค้าขาย ธุรกิจส่วนตัว ข้าราชการเงินเดือนประจำ พนักงานออฟฟิศ หรืออะไรใดๆก็ตาม หนักทุกสาขาอาชีพ งานหนักงานเยอะ งานรุม แบกรับภาระเยอะ ต้องสะสาง ต้องเคลียร์อะไรเยอะแยะ บางคนก็ คือเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะเนาะ เป้าหมายเราตั้งเอาไว้ใหญ่ บางทีอะ ตั้งเป้าหมายเอาไว้ใหญ่ มันก็ภาระมันก็เลยใหญ่ตาม ความรับผิดชอบมันก็เลยเยอะตามไปด้วย ถือว่าก็ถือว่าเป็นเดือนที่ยังสู้ไหวอยู่ เพียงแต่ว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับงานจังเลยนะคะ เดือนมกราคม แต่ว่าความเหนื่อยของคุณมันไม่ได้เหนื่อยเปล่า เห็นไหม แบกแตงโม <laughs> แบกแตงโมเต็มกระบุงเลย ความเหนื่อยไม่ได้สูญเปล่า มีผลกำไรมีค่าตอบแทน มีอะไรตอบแทนกลับมา ให้กับความเหนื่อยของคุณที่คุณทุ่มเทไปนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ของชาวปีมะเส็งนะคะ เดือนกุมภาพันธ์น่ะ บางคนจะได้ร่วมงานบวชงานบุญ งานพิธีกรรมทางศาสนา หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเหงา คุณอาจจะรู้สึกอยากจะพักผ่อน อยากปลีกวิเวก อยากมีเวลาส่วนตัว รู้สึกเหงา ระวังอารมณ์เหงานะ โดยเฉพาะคนสูงอายุ จะมีความรู้สึกว่าตัวเองถูกลูกหลาน ไม่เหลียวแลหรือเปล่า ลูกหลานเอาแต่ทำงาน แล้วก็ทิ้งให้คุณอยู่บ้านคนเดียวเหงาๆ หรืออะไรแบบเนี้ย ก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์และจิตใจ อาจจะขี้เหงามากไปหน่อย ในเดือนกุมภา คนโสดก็ขี้เหงา คนมีคู่ก็ขี้เหงา ทั้งๆที่ภาพรวมความรักค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวดูไปอีกหลายๆเดือนก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินอะไรแค่นี้นะ แล้วก็ คุณจะรู้สึกว่าอยากจะเสาะแสวงหาความรู้อะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง บางคนอยากจะเป็นศึกษาเรื่องหมอดู เรื่องการศาสตร์สาขาพยากรณ์ บางคนอยากศึกษาเรื่องธรรมะ บางคนอยากศึกษา เรื่องลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมีโอกาสได้สัมผัสกับอะไรที่มันเป็นพลังงานลี้ลับ เข้ามาหรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะ แต่ว่าเดือนนี้คุณจะมีไอเดียดี คุณจะมีภูมิปัญญาดี คุณจะฉลาด คุณจะหลักแหลม คุณจะมีสติปัญญาในการคิด ในการวางแผน ในการไตร่ตรอง หรือในการทำงาน หรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณจะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น เรียนรู้อะไรแล้วก็เก็บเอามาเป็นประสบการณ์ แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์กับชีวิตได้มาก เยอะๆมากๆเลยนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ติดแค่ว่าอาจจะขี้เหงานิดนึงนะคะ เดือนมีนาคมของชาวมะเส็ง ใบนี้แล้วกันโผล่ขึ้นมา ว้าว มีนาคมมี2เหรียญเข้ามา2เหรียญคือการหมุนเปลี่ยนหมุนเงินหมุนเงิน มีเงินเข้ามีเงินออกให้ใช้จ่ายได้อย่างสบายนะคะ2เหรียญบางสำรับเขาก็จะดูอึนๆดูแบบ วุ่นวายกับการหมุนเงิน แต่ว่า2เหรียญสำรับเนี้ยมันโอเค คุณมีเงินกินมีเงินใช้เนี่ยอิ่มหนำสำราญมีเงิน support ตัวเอง support ครอบครัวได้ มีเงินพอเก็บพอกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่อยากจะลงทุนอะไรก็จะมีเงินหมุนเข้ามาให้คุณได้ลงทุน ลงทุนอะไรไปก็จะมีกำไรเข้ามาให้ได้หมุนต่อประมาณนี้ แต่ว่าใช้จ่ายก็ยังคงต้องระมัดระวังแล้วก็รอบคอบอยู่ เพราะว่ามันเป็นไพ่หมุนเงินนะคะ ถ้าหมุนไม่ดีหรือใช้จ่ายมันไม่ balance กันรายรับรายจ่ายเงี้ยมันก็อาจจะเดือดร้อนได้นะคะ เดือนเมษายนค่ะ เมษายนของชาวปีมะเส็งนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กเหรียญนะคะ ไพ่เจ้าหญิงเหรียญหรือว่าไพ่เด็กเหรียญนะคะ ไพ่ดีมีโชคมีลาภทางการเงินเข้ามาให้คุณได้เก็บหอมรอมริบ มีเงินกิน มีเงินออม หรือว่ามีเงินปันผลเงินที่ได้จากการค้าขาย เงินเดือนเพิ่ม หรือว่าค่าแรงเพิ่ม หรือว่าเงินตอบแทน เงินโบนัส เงินประกัน เงินอะไรก็ได้ ที่มีเข้ามาแล้วทำให้คุณได้สบายใจขึ้น มีเงินหมุนกินหมุนใช้ มีเงินเก็บ มีเงินออม ได้เอาเข้าบัญชีบ้างแล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีมากเลย ถือว่ามีโชคทางการเงินนั่นแหละนะคะ เดือนเมษายนนะ เดือนพฤษภาคมของชาวปีมะเส็งค่ะ พฤษภาระวังค่าใช้จ่าย พอได้มาเนี่ยอยู่กับเราสัก เดือนเมษานอนกอดเงินได้แป๊บเดียว พฤษภาจ่ายไปอีกแล้วนะคะ จ่ายไปกับเรื่องเดิมๆนะ จ่ายไปกับเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆ ใครเคยจ่ายอะไรเราก็จะหมดไปกับสิ่งเก่าๆนะคะ ค่าเทอมบ้าง ค่ารถบ้าง ผ่อนรถผ่อนบ้าน หรือว่า ค่าเรียกอะไร ค่าดูแลสุขภาพอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมี อะไรที่ผุพังแล้วก็ต้องซ่อมแซม งานช่วยเหลือสังคม ค่าใช้จ่ายก็จะมีเยอะหน่อยในช่วงเดือนพฤษภาคม ต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ต่อไปเดือนมิถุนายนนะคะ มิถุนายนได้เป็นไพ่เดอะสตาร์ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่โชคลาภ โชคลาภในเรื่องของโอกาส คุณจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามา จะมีความรู้สึกสบายใจมากขึ้น ปัญหาที่มันสุมเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมมันจะทุเลาลง มันจะเบาบางลงนะคะ มีโอกาสได้ไปเที่ยว พักผ่อน ใครที่มีปัญหาสุขภาพ จะเจอหมอเจอยาดี เจอทางรักษา เจอแนวทางแก้ปัญหาที่ดีนะคะ สุขกายสบายใจมากขึ้น ในเดือนมิถุนายนนะคะ กรกฎาคมค่ะ โอ้เห็นไหมโชคดีต่อเนื่องมันเป็นเหมือนกับฟ้าเปิดมั้งแต่มิถุนาและกรกฎานี่คือโชคลาภวาสนาเดินทางมาสู่คุณละได้บ้านได้รถได้อสังหาริมทรัพย์ได้โฉนดที่ดิน ได้ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ไปต่างประเทศ ได้อะไรทุกอย่างที่ดีๆรอคอยอะไรสิ่งที่รอคอยจะได้ตามปรารถนานะคะฟ้าเปิดสวรรค์ลิขิตชะตาชีวิตหมุนเวียนไปสู่ทางสว่างอะไรประมาณนี้โชคดีมากเพราะว่าไพ่กงล้อมหาโชคไพ่กงล้อมหาลาภอ่ะเนี่ยมันเป็นไพ่แห่งโชคดีไพ่แห่งวาสนานะคะ เดือนอะไรเนี่ยเดือนกรกฎา เดือนกรกฎา สิงหาคมค่ะ ไพ่สิงหาคมเป็นไพ่สี่ถ้วยไม่เสียหายไพ่สี่ถ้วยเป็นไพ่ของอารมณ์ความรู้สึกขี้เหงาเบื่อเซ็ง หรือว่า อยู่บ้านเกินไปแล้วเหงาหาเวลาพักผ่อนหาเวลาไปเที่ยวหาเวลา ออกเดินทางไปเยียวยา จิตใจบำบัด ตัวเองตามธรรมชาติสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทำอะไรให้เราไม่เบื่อไม่เซ็งนะคะอารมณ์เดือน สิงหาคมมันออกแนวเบื่อเซ็งๆไม่รู้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยหน้าที่การงาน มันอยู่ตัวไม่มีอะไรหวือหวาเข้ามาแต่ก็ไม่มีอะไรเสียหาย ไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆสิงหานะคะ โชคใหญ่มันผ่านไปแล้วไงช่วงกรกฎา โชคใหญ่เราได้รับมาแล้วมันมีอะไรดีๆเข้ามาแล้ว มันก็เลย หมดระยะที่แบบตื่นเต้นดีใจละก็กลับเข้าสู่สภาวะ กลับไปทำงานเหมือนเดิมนู่นนี่เหมือนเดิมก็อาจจะเบื่อเซ็งๆบ้างบางคนอาจจะอยากเปลี่ยนงานได้นะคะเนี่ยอยู่กับไพ่การเปลี่ยนแปลงเซ็งเบื่ออยากจะเปลี่ยนงานถามว่าเปลี่ยนได้ไหมคุณมีโอกาสเปลี่ยนงานได้เปลี่ยนแล้วดีไหมเดี๋ยวต้องดูเดือนต่อไปก่อนนะคะ กันยายนค่ะ เปลี่ยนแล้วได้ คือสามารถเปลี่ยนงานได้เริ่มต้นงานใหม่ได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ได้ อยากจะขยับขยายสาขาก็ได้เนี่ย ที่คิดไว้ที่เซ็งๆเบื่อๆจะทำดีไหมเนี่ยทำได้เลยนะคะเดือน กันยายนคุณใครที่ทำค้าขายธุรกิจส่วนตัว จะมีไอเดียใหม่ๆจะมีแนวทางการหาเงินแบบใหม่ๆ ธุรกิจของคุณจะก้าวหน้าจะเจริญเติบโตจะเฟื่องฟูขึ้นใครที่ทำอาชีพข้าราชการมนุษย์เงินเดือนมีเงินเดือนประจำการงานจะมั่นคงมากขึ้นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขยับขยายฐานเงินเดือนนะคะอยากจะลงทุนอะไรจะได้ทำอยากจะขยับขยายเปิดร้านทำอะไรก็จะได้ทำ เป็นช่วงที่ ถ้าใครเป็นอาชีพเกษตรกรเป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนาก็จะเป็นช่วงที่กำลังเริ่มที่จะ ลงทุนครั้งใหม่ เริ่มที่จะทำงานรอบใหม่เนี่ยกำลังปลูกถั่วอยู่เห็นไหม ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ เป็นช่วงที่คุณ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นช่วงที่คุณจะ ได้ผลผลิตจากการเกษตรของคุณอะไรอย่างเงี้ยในบางคนก็จะช่วงเก็บเกี่ยว แล้วก็เอา ผลผลิตไปแปลงเป็นเงิน ไปหมุนเปลี่ยนเป็นเงินได้ทรัพย์สินเข้ามานะคะ เดือนกันยาดีมากเลยเด่นในเรื่องการงานนะ เดือนกันยายน ตุลาคมค่ะ ตุลาคม เห็นไหมไพ่ดีอีกละ ดวงดีพบรักอ่ะ เดือนตุลาคมพบรัก ช่วงปลายปลายปีพบรัก เจอรักที่สดใส สดชื่น มีความสุข ใจฟู กลับมาเป็นวัยใสอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ ปิ๊งอ่ะกามเทพแผงสอนอ่ะ คนที่ถูกใจ คนที่เข้ามาแล้วแบบตกลงลองคุยกันดูไหม ลองคบกันดูไหม ศึกษากันดูไหม หรืออาจจะผ่านเรื่องงานมาก็ได้ เป็นคู่หุ้นส่วนธุรกิจกัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ กลายเป็นแฟนได้นะคะ เป็นเรื่องราวที่ดีในช่วงเดือนตุลาคมนะ คนโสดนะคะ ก็จะเป็นแบบนั้น ส่วนคนมีคู่เนี่ย หวานแหววโรแมนติก ช่วงตุลาน่ะ หวานแหววโรแมนติก พฤศจิกานะคะ พฤศจิกา ของชาวปีมะเส็ง ว้าว เห็นไหม เนี่ย พบเจอเนื้อคู่พบรักที่ดี คนมีคู่แล้วมีความสุขอยู่กับครอบครัวช่วงตุลาพฤศจิกา กันยาตุลาพฤศจิกาความสัมพันธ์ดีมากนะคะ ใครที่มีปัญหาสามเศร้าอยู่เดี๋ยวเคลียร์ เดี๋ยวเคลียร์ ส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหาสามเศร้ายิ่งอบอุ่นในครอบครัว ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนที่ถูกใจ คนที่จะมาพูดมาคุยมาคบมาศึกษาดูใจกัน เนี่ย ความสัมพันธ์ดีมากเลย ทำให้เหมือนชีวิตของคุณมันพอมันมีความรักเข้ามา อะไรมองอะไรทำอะไรมันก็สดใสไปหมด ไปทำงานก็ทำอย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดือนสุดท้ายของปีนะคะ 67 เดือนธันวาคม ขอให้เป็นไพ่ที่ดีนะ ว้าว ปิดท้ายที่ราชินีเหรียญ การเงินมาช่วงท้ายปีอีกแล้วลอกหนึ่ง การเงินใหญ่ๆคุณจะเข้ามาช่วง ผู้อ่านก็จำไม่ได้ อันนี้ใช่เดือนพฤษภาหรือเปล่า นะคะเมษา ช่วงเมษา ช่วงกรกฎาแล้วก็เดือนธันวาคมเนี่ย โชคการเงินของคุณ 3 เดือนนี้หลักๆนะคะ ไม่ต้องห่วงละ มีเงินกิน มีเงินเที่ยวปลายปี มีเงินเที่ยวรอที่จะฉลองปี 68 <laughs> อะไรอย่างนี้ เป็นเงินก้อนเงินเก็บ เงินเวนคืน เงินประกัน เงินอะไรก็ได้ เงินปันผล ใครค้าขายจะได้กำไรมาหนักๆช่วงนั้นนะคะ ปลายปีส่วนข้าราชการมนุษย์เงินเดือนมีเงินเก็บ มี เงินถุงเงินสำรองก้นเอาไว้ใช้จ่ายไม่เดือดร้อน อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยอยู่ติดกับไพ่ครอบครัวนะคะ อยู่ติดกับไพ่ของความรัก อยู่ติดกับไพ่ของการขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงาน การเดินหน้าสู่ความมั่นคง สเต็ปต่อไปก้าวต่อไปในเรื่องการงานแล้วมันดูดีหมดเลยเนี่ยระยะหลังๆอ่ะ ปลายปีอ่ะดูดีหมดเลยนะคะ มีความสุข อิ่มเอมสำราญใจพาครอบครัวไปเที่ยวมีเงินใช้มีเงินกินมีเงินเก็บด้วย โชคการเงินเข้ามาโชคการเงินเข้ามาโชคความรักก็เข้ามา การงานจะได้ขยับขยายเจริญก้าวหน้ามากขึ้น มันอาจจะมีช่วงบางช่วงที่คุณมีค่าใช้จ่ายหนักๆนะรวมไปถึงเรื่องสุขภาพที่อาจจะสร้างความเครียดให้กับคุณหรือว่าปัญหา งานเยอะงานหนักงานหน่วงรับผิดชอบเยอะอะไรก็ตามแต่มันก็แค่บางช่วงสั้นๆไม่ได้แบบนั้นตลอดทั้งปีนะคะส่วนภาพรวมที่เหลือเนี่ยดูดีหมดเลยระวังปัญหา อารมณ์จิตใจความ ขี้เหงาคิดมากกลุ้มเครียดโรคซึมเศร้าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ นะคะแค่นั้นเองนอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะสุดท้ายใบนี้สำคัญมากเลยไพ่สัจธรรมเนี่ยใช้ชีวิตไม่ว่าเราจะทุกข์ไม่ว่าเราจะสุขไม่ว่าเราจะมีโชคหรืออับโชคหรืออะไร ขอให้มีสติกับการใช้ชีวิตแล้วก็เข้มแข็งมองให้ได้ว่า มองชีวิตให้ได้ว่า สุขทุกข์ทุกอย่างอ่ะ มันคือสัจธรรมที่มันต้องเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนแล้วมันก็จะหมุนออกไปนะคะ โอเคประมาณนี้สำหรับชาวปีมะเส็งปี 2567 อวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีร่ำรวยเฮงๆทุกๆท่านนะคะคลิปนี้หวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ